เอามาต่อเลยนะต่อเลยนะเหมือนเดิมครับขอขายช่องตัวเองก่อนที่จะเล่าเรื่องก็คือว่ามันมีเรื่องหนึ่งในช่องเราที่ชื่อเรื่องว่าจิโซที่ไม่มีหัวแต่เรื่องเนี้ยไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าจิโซที่มีหัว เรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นที่มื้อกลางวันหนึ่งของเด็กมหาลัย3คนที่จะชื่อว่า K S และตัวผู้เล่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นด้วยประโยคเดียวของเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่า K ไอ K พูดว่าเฮ้ยพวกมึงรู้จักเรื่องจิโซที่มีหัวกันปะ K เป็นคนที่ชอบเรื่องผีชอบเล่าเรื่องผีและมักจะชวนเพื่อนๆคุยเรื่องผีเป็นประจำไอ S ที่เป็นเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดมาว่าจิโซที่มีหัวก็ปกติปะวะจิโซมันก็มีหัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวผู้เล่าที่นั่งอยู่ข้างๆก็แบบสำลักซุปมิโซะเหมือนประมาณว่าแล้วพูดทำไมวะก็จิโซมันก็มีหัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่บอกจิโซที่ไม่มีหัวมันก็เป็นเรื่องผีที่ดังประมาณหนึ่งภายในประเทศญี่ปุ่นแต่จิโซที่มีหัวเนี่ยคือจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องปกติไม่น่าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องผีเรื่องสยองขวัญได้เลยอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าก็ถามว่าคือจิโซไม่มีหัวกูเคยฟังแต่จิโซที่มีหัวคืออะไรวะมันก็ปกติไม่ใช่หรอตัวเคบอกว่าไม่ใช่เว้ยไม่ใช่แบบนั้นเลยคืออย่างนี้จิโซที่มีหัวเนี่ยมันคือจิโซที่หนึ่งละกันมันจะมีจิโซเรียงกัน6ตนแต่มีแค่ตนเดียวที่มีหัวอีก5ตนนะไม่มีหัวเขาเลยเรียกว่าจิโซที่มีหัวตัวผู้เล่าเขาก็เลยจินตนาการตามเลยว่าอ๋อ โอเคมีจิโซเรียงกัน6องค์มีแค่ตัวเดียวที่มีหัวเริ่มน่าสนใจขึ้นเริ่มน่าสนใจขึ้นตัวผู้เล่าก็เลยถามตัวเคต่อว่าแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะทำไมถึงมีแค่ตัวเดียวที่มีหัวอะไรเงี้ยตัวเคก็พูดแบบว่าทำเสียงน่ากลัวบิ้วบิ้วว่าแบบว่าก็เพราะว่าตัวที่มีหัวมันตัดหัวตัวอื่นไปไงก็คือแบบบิ้วเพื่อนๆเลยว่าแบบว่าจิโซที่มีหัวอยู่เพราะว่ามันได้ฆ่าเพื่อนมันทุกคนไปแล้วไอเอสก็ถามว่าแล้วทำไมต้องทำแบบนั้นวะไอตัวเคก็แบบว่าก็มันจะได้เอาของเซ่นไหว้ไปที่ตัวเองคนเดียวไงทุกคนก็แบบฮะเหตุผลอะไรวะเนี่ยนึกภาพตามได้ว่าจิโซคือพระที่ดีคือพระที่คอยปกป้องและจิโซอ่ะไม่ใช่อะไรที่จะมีของเซ่นไหว้ได้บ่อยเพราะว่าจิโซจะสามารถหาได้ตามข้างทางหาได้ตามวัดทั่วไปเลยซึ่งทุกคนก็เลยแบบว่าไม่น่าใช่อ่ะแต่ตัวผู้เล่าอ่ะพอได้ฟัง story มาเนี่ยเริ่มเกิดความสนใจในจิโซที่มีหัวละก็เลยถามต่อว่าแล้วมันมีอะไรเกี่ยวกับจิโซที่มีหัวอีกไหมนอกจากแค่ว่าเป็นจิโซองค์เดียวที่ยังคงมีหัวอยู่จากจิโซ6องค์อะไรเงี้ยตัวเคก็เล่าต่อว่ามีดิมันมีตำนานเล่าขานกันมาเว้ยว่าจิโซที่มีหัวจะออกมาโจมตีผู้คนตอนกลางคืนคือมันจะเดินหาหัวคนโดยมันจะเดินไปถามคนว่ามีหัวที่ไม่ใช้แล้วไหมมีหัวที่ไม่ใช้หรือเปล่าขอหัวได้ไหมเนี่ยจะเป็นจิโซที่มีหัวคอยเดินถามคนบริเวณรอบๆวัดในตอนกลางคืนว่ามีหัวที่ไม่ใช้ไหมถ้าเผลอตอบว่ามีจะโดนตัดคอทิ้งเนี่ยคือตำนานของจิโซที่มีหัวซึ่งไอเอสแบบขำน้ำหูน้ำตาไหลแบบอะไรของมึงวะเนี่ย story อะไรวะอะไรเงี้ยพอไอเอสหัวเราะแบบนั้นไอเครู้สึกเหมือนโดนสบประมาทก็โมโห ว่าเฮ้ยมึงไม่เชื่อกูเหรอเอสแบบว่าอ้าวใครจะไปเชื่อมึง story โคตรกากเลยเล่าอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะถ้าเป็นจริงนะกูยอมกราบจิโซมึงเลยกูยกมือไหว้จิโซมีหัวมึงเลยถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันเดินออกมาล่าหัวคนนะไอเคแบบอ้าวได้ดีถ้ามึงพูดกันได้เลยคืนนี้เราไปลองกันเลยปะล่ะซึ่งไอเอสก็แบบว่ามองบนอะไอ้แกจะพากูไปล่าท้าผีอีกแกแบบเดิมๆอ่ะพอเถียงไม่ได้ก็ใช้กำลังจะพาไปล่าท้าผีด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเขา3คนอ่ะมีงานอดิเรกก็คือตามไอเคไปลองของไปล่าท้าผีกันอะไรอย่างเงี้ยตัวเคก็บิ้วต่อว่าปะงั้นคืนเนี้ยไปเลยไปที่จิโซมีหัวกันเดี๋ยวกูพาไปตัวเอสก็หันมาประมาณว่าเอ้าแล้วมึงจะไปมึงไปไงอ่ะมันอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยตัวเคแบบกูรู้มันอยู่ที่วัดตึ๊ดๆซึ่งไอ้วัดตึ๊ดๆที่พูดมาเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาอยู่เลยเว้ยมันสามารถเดินทางไปได้เลยทันทีอะไรเงี้ยซึ่งพอตัวเคพูดว่าวัดตึ๊ดๆขึ้นมาคนที่มีปฏิกิริยาไม่ใช่ตัวผู้เล่านะแต่กลับเป็นตัว S เว้ยตัว S ทำหน้าครุ่นคิดแบบวัดตึ๊ดๆหรอวะอย่างเงี้ยตัวผู้เล่าอ่ะสัมผัสได้คือได้ยินตอนที่ไอเอสมันบ่นแต่ตัวเคไม่ได้ยินนะแต่ด้วยความที่ตัวผู้เล่าเขากำลังกินข้าวอยู่นะก็ช่างมันปล่อยไปแล้วคงไม่มีอะไรมั้งทั้ง3คนก็ทำการนัดหมายกันว่าจะเจอกันที่ตีนเขาบริเวณที่ตั้งของวัดตึ๊ดๆนั้นอยู่ไอ้ตึ๊ดๆนี่คือเซ็นเซอร์นะเรียกว่านัดเจอกันตีนเขาก่อนจะปีนขึ้นเขาไปหาวัดนั้นจนเวลาผ่านมาถึงดึกคืนนั้นทั้ง3คนที่นัดกันที่ตีนเขาบริเวณวัดตึ๊ดๆอ่ะก็มารอกันละเป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มตัวผู้เล่ามาถึงเป็นคนแรกเคส่งข้อความบอกเพื่อนๆว่าอาจจะมาสายนิดนึงติดงานพิเศษอยู่ส่วนเอสบอกว่าโทษทีว่ะกูเพิ่งตื่นจนนั่นแหละ 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มหน่อยๆอะไรเงี้ยพวกเขา3คนก็มารวมตัวกันได้ทั้ง3คนมีไฟฉายคนละอันทำการเดินขึ้นบันไดหินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยจิโซเนี่ยมันจะตั้งอยู่บริเวณนอกวัดนะไม่ได้อยู่ในวัดซึ่งแปลว่าถ้าเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยจะเจอจิโซก่อนถึงวัดทั้ง3คนเดินขึ้นมาประมาณโหหลายเมตรหลายขั้นเลยได้เจอกันลานว่างๆลานหนึ่งซึ่งลานนั้นอ่ะมีจิโซตั้งเรียงกันอยู่6องค์ทั้ง3คนก็เอาไฟฉายส่องไปที่จิโซแม่งเป็นดั่งเรื่องเล่าเลยเว้ยมีจิโซ6องค์เรียงกันมีแค่องค์ที่5จากซ้ายไปขวานะมีแค่องค์ที่5ที่มีหัวอยู่องค์เดียวอีกที่เหลือ5องค์หัวขาดหมดเลยทั้ง3คนก็ยืนมองแบบโหว่ะเออว่ะแม่งจริงว่ะแม่งมีหัวองค์เดียวว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่ไอ้ผู้เล่ากับไอ้เคกำลังแบบปลาบปลื้มว่าหุยมันดูเป็นของจริงมันดูเรียวอะไรเงี้ยไอเอสแม่งแซวมาก่อนเลยไงไหนอะพระพุทธรูปไอจิโซมีหัวมึงเดินหาหัวตอนคืนเนี่ยไอยืนเดอยู่เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยไอเคเหมือนแบบแพ้พนันน่ะเนาะที่ว่าจิโซองค์นั้นไม่ได้ออกไปเดินล่าหัวอย่างที่เขาคิดอะไรเงี้ยก็ทำการยกมือไหว้ขอโทษครับขอโทษเพื่อนครับขอโทษจิโซครับแบบประชดประชันกันอะไรเงี้ยทั้ง3คนก็หัวเราะเฮฮากันไอเคก็บ่นว่าแบบว่าโหแม่งเอ้ยนึกว่าจะได้เห็นจิโซถือเคียวไล่ฆ่าคนซะหน่อยแต่แบบโอเคก็ช่างมันเคก็เลยถามต่อว่าแล้วสาเหตุอะไรวะทำไมจิโซองค์อื่นถึงไม่มีหัววะไอผู้เล่าก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วมึงเป็นคนเอาเรื่องมาเล่ามึงไม่รู้หรอไอเคบอกไม่กูไม่เคยมาที่นี่เลยคือได้ยินเรื่องมาก็เอามาเล่าให้มึงฟังเฉยๆอะไรเงี้ยไอเอสกลับเป็นคนที่พูดขึ้นมาด้วย น้ำเสียงแบบนิ่งๆเว้ยว่าจริงๆจิโซที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าพระพุทธรูปขัดเกลาศีรษะทุกคนก็หันไปมองเอสแบบฮะเอ้ามึงรู้เรื่องด้วยเหรออะไรเงี้ยเอสก็ฉายไฟฉายไปที่หัวของจิโซองค์ที่ยังมีหัวอยู่บอกมึงดูดิเห็นป่ะว่าหัวบริเวณหัวของจิโซมันวาวกว่าตรงอื่นทั้งสองคนทั้งเคและตัวผู้เราก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆว่าเออว่ะมันวาวกว่าตรงอื่นจริงๆคือบริเวณตรงลำตัวบริเวณทุกอย่างของจิโซมันดูเก่าและทรุดโทรมมากแต่มีแค่หัวที่มันเรียบเนียนแบบผิดสังเกตเลยมันวาวจนเหมือนแบบมีการขัดเงามาอย่างดีอะไรเงี้ยตัวเอสก็เล่าต่อว่าพระพุทธรูปขัดเกลาศีรษะหรือจิโซขัดเกลาศีรษะเนี่ยมันเป็นพระพุทธรูปที่เขาเชื่อกันว่าถ้าเราขอพรแล้วลูบหัวจิโซจิโซจะช่วยบันดาลให้พรเป็นจริงได้มันก็เลยถูกลูบหัวมาเรื่อยๆจนหัวมันมันวาวแบบเนี้ยซึ่งตัวผู้เล่าเขาก็เดินไปลองลูบหัวดูเออว่ะมันมันวาวจริงเว้ยความรู้สึกเหมือนลูกโบลิ่งเลยคือเกี้ยงเกี้ยงเกาๆลื่นมือแบบอย่างนั้นแหละเอสก็เล่าต่อว่าคนสมัยก่อนจะรู้จักพระพุทธรูปนี้กันดีว่ามันชื่อว่าจิโซขัดเกลาศีรษะแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันเมื่อ30ปีก่อนที่หัวของจิโซทั้งหมดถูกตัดไปขโมยเว้ยมี6องค์ใช่ไหมจิโซถูกขโมยไป5องค์หัวจิโซเหลืออยู่หัวเดียวที่ยังคงอยู่รอดทุกคนก็บรรยากาศเริ่มหนักขึ้นแล้วว่าเฮ้ยทำไมเอสมันดูรู้ดีแบบรู้ดีผิดปกติอะเอสก็เล่าต่อว่านั่นแหละแล้วด้วยความที่เหลือหัวเดียวอะมันก็เลยทำให้คนมาลุมลูบหัวเนี้ยกันมากขึ้นเรื่อยๆทางวัดเห็นว่าคนมาเยอะก็เลยทำการซ่อมหัวพระพุทธรูปหรือหัวจิโซทั้งหมดให้กลับมาสภาพเหมือนเดิมแต่ของที่มันทำการซ่อมหรือทำการเชื่อมมันก็ไม่แข็งแรงเท่ากับของเดิมที่มันมีอยู่พอคนมาลูบเยอะๆลูบเยอะๆเข้าหัวมันก็ขาดหัวมันก็หักอะไรอย่างเงี้ยพอเล่าจบทุกคนก็อ๋อโอเคประวัติเป็นอย่างนี้นี่เองและเอสก็พูดต่อว่าเฮ้ยแต่ตอนกูยังเด็กๆอ่ะจริงๆจิโซมันมีหัวอยู่2หัวนะไม่ได้มีแค่หัวเดียวแบบตอนนี้ทุกคนก็มองหน้าว่าอ้าวแล้วมันเหลือหัวเดียวได้ไงวะเอสเล่าต่อว่าก็หัว ที่หักอันที่5ก็กูนี่แหละเป็นคนทำอ้าวแล้วมึงไปทำได้ไงทำไมเป็นมึงอะไรอย่างเงี้ยไอเอสเล่าให้ฟังว่าคือตอนเด็กๆเขาก็มาที่วัดแห่งนี้แหละมาเที่ยวกับครอบครัวแล้วเขาก็ถูกพ่อแม่สั่งให้ไปลูบหัวจิโซเหมือนทุกคนที่มาเที่ยวเลยซึ่งตอนนั้นเหลือเพียงแค่2หัวจาก6หัวละเด็กทุกคนก็อธิษฐานกันขอให้สอบผ่านขอให้แข็งแรงขอให้เรียนเก่งทุกคนมักจะมาขอพรและอวยพรในเรื่องดีๆอะไรเงี้ยแต่ตัวเอสพูดว่าเขาได้อธิษฐานเรื่องไม่ค่อยดีไปว่ะมันก็เลยเป็นอย่างนี้เพื่อนๆก็ถามว่าอ้าวแล้วมึงอธิษฐานว่าอะไรตัวเอสพูดว่ากูอธิษฐานให้หัวมันหลุดหัวของจิโซมันหลุดทุกคนบอกฮะแล้วมึงทำอย่างนั้นทำไมวะเอสเลยเล่าต่อว่าก็กูอยากรู้ใช่ว่าเป็นจริงหรือเปล่ากูก็เดินไปลูบเว้ยลูบหัวจิโซแล้วกูก็พูดว่าหลุดออกมาเถอะหัวหลุดออกมาเถอะแล้วพอเขาพูดจบปุ๊บเสียงดังกรอบแล้วหัวของจิโซก็หลุดหักปั้งลงพื้นเลยเว้ยซึ่งแน่นอนมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นจังหวะพอดีที่เอสไปลูบหัวแต่ตัวเอสตกใจมากเอสค่อนข้างจะเชื่อเลยว่า มันคือผลของคำอธิษฐานเว้ยนั่นแหละมึงแล้วหลังจากนั้นกูโดนหลวงพ่อเรียกไปด่าแบบชุดใหญ่เลยแล้วเอสก็ทำการเดินไปที่จิโซองค์สุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ที่มีหัวนะแล้วก็วางมือลงบนหัวเว้ยแล้วก็ลูบเบาๆเขาก็พูดว่าหลุดออกมาเถอะหัวของท่านนะแล้วเสียงก็ดังกรอบอีกครั้งหนึ่งเว้ยแล้วหัวของจิโซก็หล่นดังปุ้มไอเคกับไอตัวผู้เล่ายืนช็อกแบบเฮ้ยหลุดจริงว่ะเฮียของจริงว่ะอะไรเงี้ยแต่เอสกลับยืนนิ่งๆแล้วก็มองแบบว่า ก็จะเกิดขึ้นได้อาจจะบังเอิญซ้ำสองอะไรอย่างเงี้ยตัวเคก็ก้มลงไปที่หัวพุทธรูปแล้วก็อุ้มขึ้นมาลองแบบโหหนักนะเนี่ยทำจากอะไรวะตัวผู้เล่าที่ยังคงช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไวมากไม่ว่าจะอยู่ดีเอสก็เล่าประสบการณ์มาให้ฟังหรือเล่าประวัติของไอ้สิ่งนี้ให้ฟังได้อะไรเงี้ยแบบทุกอย่างมันประเดประดังแบบไวมากจนถึงขั้นไอเอสโชว์ให้ดูว่ารูปหัวแล้วมันหักจริงๆต่อหน้าต่อตาตัวผู้เล่าเขาช็อกเลยเว้ยเขาไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับเลยยกเว้นแต่ไอเคกำลังสนกับหัวอยู่แต่เอสก็พูดขึ้นมานิดนึงว่ากลับกันเถอะมึงน่าเบื่อว่ะไม่มีอะไรละอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าเขาก็เอ้าเฮ้ยแล้วทำไงกับหัวเนี่ยมึงทำหักมาแล้วอะตัวเอสก็แบบแล้วทำอะไรได้อะก็มันหักมาแล้วอะเอสก็เดินออกมาเลยเว้ยแบบไม่สนใจเดินออกมาจากจีโซตรงนั้นเลยตัวผู้เล่าเขาพยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับหัวนี้ได้บ้างจะชดเชยยังไงดีหรือว่าจะซ่อมยังไงดีจะอะไรยังไงดีแต่เพียงแค่คิดอย่างเงี้ยไอเอสเหมือนอ่านใจออกก็หันมาพูดเพื่อนๆว่ามึงแค่กูจับหัวยังหลุดแบบเนี้ยทิ้งไว้เดี๋ยวก็มีคนทำหัวหลุดมันแค่เป็นกูแค่นั้นเองที่ทำหัวหลุดช่างมันเถอะมึงและสุดท้ายจีโซมีหัวก็กลายเป็นจีโซหัวขาดไปในที่สุดแต่เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้จบแค่นี้จังหวะที่ตัวเอสกำลังเดินกลับตัวผู้เล่ากับตัวเคยังคงอยู่ที่รูปปั้นจิโซใช่ป่ะตัวผู้เล่าเขาก็วิ่งตามเอสไปเว้ยบอกเฮ้ยมึงรอกูด้วยกูไปด้วยแต่จังหวะที่เอสกับผู้เล่ากำลังเดินออกมาจากจิโซมันมีเสียงหนึ่งลอยมาตามลมเว้ยว่ามีหัวที่ไม่ต้องการไหมไอเอสกับตัวผู้เล่าหันไปว่าฮะไอเคมึงว่าไงนะมีหัวที่ไม่ต้องการไหมเป็นเคที่ยืนอุ้มหัวจิโซไว้อยู่แล้วก็ยืนหน้านิ่งๆแบบไร้อารมณ์แล้วก็พูดซ้ำอีกว่ามีหัวที่ไม่ต้องการไหมซึ่งเคเป็นคนที่ชอบเรื่องสยองขวัญเป็นคนที่ชอบไปลองของแต่เคไม่ใช่คนเล่นแผลงๆไม่ใช่คนเล่นอะไรเสี่ยงๆอันนี้คือผิดนิสัยของเคมากๆเลยเว้ยและเคก็พูดต่อว่าถ้าไม่มีหัวที่ต้องการเอาหัวของพวกนายก็ได้นะซึ่งตัวของผู้เล่าอ่ะช็อกเอามึงอึ้งแล้วอะแต่ไอเอสมีสติเว้ยเอสพูดว่าไม่มีหรอกเรามีแต่หัวที่ต้องการน่ะและอยู่ดีๆหัวจิโซที่อยู่ในมือเคก็หล่นดังตุบแล้วเคก็แบบสะดุ้งแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรวะมึงกูหลับไปหรอตอนนี้กูเผลอหลับหรออะไรเงี้ยเพื่อนๆแบบเฮ้ยเคเอาดีๆมึงเป็นอะไรปะเนี่ยมึงแกล้งปะเนี่ยไม่ได้แกล้งมึงมีอะไรทำไมกูอยู่ตรงนี้วะอะไรวะไอเอสก็ทำท่าเหมือนแบบช่างมันเถอะมันแกล้งแหละมึงอะไรเงี้ยแล้วก็เดินออกไปแบบไม่สนใจเลยเว้ยไอ้ผู้เล่ายังคงยืนช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แต่ไอเคคาใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูวะก็วิ่งไปหาเอสว่าเอสมึงเล่าให้กูฟังก่อนเกิดอะไรขึ้นกับกูอะไรเงี้ยแต่ตัวผู้เล่าที่ยืนจ้องมองหัวจิโซอยู่ก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวว่าทำไมจิโซถึงตอบรับคำขอหรือคำอธิษฐานของตัวเอสวะว่าแบบขอให้หัวขาดออกมาเถอะทำไมจิโซถึงตอบสนองคำขอนี้อะ หรือจิโซยังคงอยากจะทำหน้าที่ของตัวเองก็คือให้พรแด่ผู้ที่มาอธิษฐานมาขอพรมาไหว้กราบอะไรเงี้ยตัวผู้เล่าเขาเลยตัดสินใจอุ้มหัวของจิโซกลับไปที่ตรงเดิมกลับไปที่จิโซนะแล้วก็เอาหัวตั้งไว้บนคอแล้วก็ทำการลูบแล้วก็บอกว่าขอให้ติดแบบเดิมนะขอให้ติดกลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆปล่อยมือออกแล้วหัวของจิโซก็ติดกลับไปเหมือนเดิมเว้ยที่บริเวณคอของจิโซพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บตัวผู้เล่าเขาตัดสินใจโอเคเหมือนเขาได้แก้ปัญหาละเขากลับบ้านได้เขาก็วิ่งตามเพื่อนไปทั้ง3คนก็ออกจากบริเวณนั้นไปจนวันเวลาผ่านไปได้ไม่นานมีอยู่วันหนึ่งที่ไอ้เควิ่งมาเลยเฮ้ยมึงรู้ข่าวปะไอ้วัดนั้นอ่ะเขาทำการรื้อถอนจิโซที่ไม่มีหัวแล้วนะเว้ยตัวผู้เล่าได้ยินแบบนั้นปุ๊บมีคำถามแวบแรกเข้ามาเลยว่าเขารื้อถอนกี่ตัววะเพราะเคพูดว่าจิโซที่ไม่มีหัวใช่ปะที่ถูกรื้อถอนแล้วตัวที่เขาประกอบหัวกลับให้เนี่ยโดนรื้อปะวะแต่ด้วยความที่อยากจะช่างมันแล้วก็เลยไม่ถามแล้วกันปล่อยมันจบแค่ตรงนี้แหละ จบครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับหรือแค่เข้ามาดูเฉยๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วคอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับอย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอเดี๋ยวทำใจไม่ได้